คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับสะพานไม้ลอยน้ำบ้างไหม สะพานที่ทอดข้ามบึงเก่าแก่ ซึ่งซ่อนความลับไว้มากมาย บ้างก็ว่าใต้ขืนน้ำนั้นมีเมืองโบราณจมอยู่ บ้างก็ว่ามีวิญญาณร้ายคอยเฝ้าสมบัติ แต่เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณฟังนี้เกี่ยวกับเสียง เสียงฆ้องโบราณ ทุกคืนข้างแรม เมื่อความเงียบงันปกคลุมทั่วบึง จะมีเสียงฆ้องดังแว่วมาจากกลางสะพาน เสียงนั้นทุ้มต่ำ ก้องกังวาน ราวกับเสียงเรียกจากภพภูมิอื่น ไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน ใครเป็นผู้ตีหรือตีเพื่อสิ่งใด ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้สะพานในช่วงเวลาดังกล่าว ผมเองก็เคยสงสัย จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมตัดสินใจที่จะพิสูจน์ ผมเดินไปที่สะพานในคืนข้างแรมที่มืดมิดที่สุด เตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อผมก้าวเท้าขึ้นไปบนสะพาน เสียงไม้ลั่นดังเอียดอาด ราวกับสะพานกำลังคร่ำครวญ เสียงลมพัดหวีดหวิวชวนขนลุก และแล้วผมก็ได้ยิน เสียงฆ้องดังมาจากเบื้องล่างใต้สะพาน ผมก้มลงมองลอดช่องไม้ เห็นเพียงความมืดมิด แต่เสียงฆ้องนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังใกล้เข้ามา ผมสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง และวินาทีนั้นเองที่ผมตระหนักได้ว่า เสียงฆ้องนั้นไม่ได้มาจากฆ้องธรรมดา แต่เป็นเสียงที่ถูกตีจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต ผมรีบหันหลังวิ่งกลับออกมาจากสะพานอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งความสงสัยและความหวาดกลัวไว้เบื้องหลัง แต่ถึงกระนั้นเสียงฆ้องนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหูของผม ทุกเสียงมีความหมาย คุณว่าจริงไหม และคุณอยากรู้ไหมว่า ความหมายของเสียงฆ้องโบราณนั้นคืออะไร เรื่องราวนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้หรอก